บก.WARประเด็นขอเสนอสรุปดราม่า Civil War เชลซีทำไมเจ้าของสโมสรถึงตีกัน ดราม่าแย่งสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเชลซีนะครับคือประเด็นใหญ่สุดของช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้เลย มันคือการแตกหักด้วยทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณที่กำลังฟังตอนนี้ไม่ใช่แฟนเชลซีฟังคลิปนี้จบคุณจะเคลียร์ทุกอย่าง หรือถ้าเกิดคุณเป็นแฟนเชลซีอยู่แล้ว คุณจะได้ทราบรายละเอียดที่เข้มข้นและละเอียดมากกว่าเดิม ขอบสนามขอสรุปดราม่าครั้งนี้ให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยครับแรกเริ่มนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เชลซีมีเจ้าของทั้งหมด 5 คนนะครับ คนแรกก็คือท็อดโบลี่ที่เห็นออกสื่อบ่อยที่สุดถือหุ้นประมาณ 13%คนต่อมาคือเพื่อนสนิทของโบลี่ครับชื่อว่ามาร์ควอเตอร์ทำธุรกิจกีฬาที่อเมริกาด้วยกันมาก่อนนะครับถือหุ้นประมาณ 13%และคนที่ 3 ครับคือฮันยอกวิสมหาเศรษฐีชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับถือหุ้นราว 13%ส่วนอีก 2 คนเข้ามาด้วยกันครับก็คือเบดัตเอ็กบาลีกับโชเซ่เฟลิเซโนนะครับถือหุ้นรวมกันใหญ่สุดเลยครับ 61.5% เอ็กบาลีและเฟลิเซโนครับรวยจากการเป็นเจ้าของบริษัทเคลียร์เลคแคปิตอลบริษัทการเงินชื่อดังที่มีเงินมหาศาลนะครับทำให้พวกเขามีกำลังทรัพย์เพียงพอในการถือหุ้นเชลซีได้ถึง 61.5%เลยทีเดียว หรือพูดง่ายๆ คือโบลี่อาจจะออกสื่อบ่อยสุด แต่ถามว่าใครเป็นเจ้าของเชลซีใหญ่ที่สุดในทีมเนี่ยก็ต้องยกให้กับทางเคลียร์เลคแคปิตอลนั่นเองครับแรกเริ่มเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับท็อดโบลี่เขาคือคนแรกจากทั้งหมด 5 เจ้าของเชลซีที่อยากเทคโอเวอร์สโมสรแห่งนี้นะครับเขาก็เลยมีแผนในหัวมีไอเดียที่อยากจะทำกับเชลซีเต็มไปหมด เวลาออกความเห็นอะไรเนี่ยที่เหลือก็รับฟัง เพราะต่อให้โบลี่เขาไม่ใช่คนที่ออกเงินทุนใหญ่สุด แต่เขาเป็นจุดตั้งต้นของไอเดียในการเทคโอเวอร์เชลซีนะครับทุกคนก็เลยฟัง แต่ปัญหาของโบลี่ก็คือเขาไม่สามารถรั้งบอร์ดบริหารเชลซีชุดเก่าได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นมารีนากรานอฟสกายาปีเตอร์เช็คหรือว่าบรูซบัคจริงอยู่ครับแถลงการสโมสรบอกว่าไม่ใช่การไล่ออก ไม่ใช่การปลด เป็นการยินยอมแยกกันทั้งสองฝ่าย แต่ก็เหมือนบีบให้ออกอยู่ดีครับเพราะว่าแนวทางไม่ตรงกัน และผู้มาใหม่ก็อยากทำอะไรของตัวเองไม่ใช่ทำต่อจากคนอื่นนั่นเองครับการไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลอยู่ในทีมเลยสักคนเนี่ยขาดมารีน่าที่ดูแลตัวเลข ขาดปีเตอร์เช็คที่ดูแลเหตุผลเชิงฟุตบอลทำให้สถานะเชลซีคือไร้ผู้บริหารครับจนโบลี่เนี่ยต้องอาสามาเป็นผู้ในการกีฬาชั่วคราว คอยดีลกับโทมัสทูเคิลที่ตอนนั้นยังคุมเชลซีอยู่โทรคุยโน่นนี่เรื่องตลาดนักเตะตลอดเวลา จนทูเคิลเนี่ยเขาเคยบ่นตอนปรีซีซั่นตอนนั้นนะครับว่าอยากโฟกัสในสนามมากกว่านี้ ไม่ค่อยมีเวลาได้โฟกัสเลย แล้วพอทูเคิลเริ่มหัวแข็งไม่ให้ความร่วมมือ 100%ก็กลายเป็นไปมองว่าเขาไม่เหมาะกับแนวทางสโมสรสั่งปลดไปในที่สุด นอกจากนี้ครับพอมันเป็นตลาดหนแรกที่ค่อนข้างชุลมุนไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองมาเป็นอย่างดีโบลี่ดีลเองคุยเองทูถามทูเคิลบ้าง สุดท้ายมันเลยเป็นตลาดเปิดตัวเจ้าของใหม่ที่แย่ครับแต่ละดีลไม่ค่อยปัง เช่นราฮีมสเตอร์ลิงก็ซื้อมาให้ค่าเหนื่อย 325,000 ปอนด์ตอนนี้ปล่อยยืมไปแล้วปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองโดนขายคูลิบาลี่โดนขาย ดาวรุ่งอย่างเชซาเรคาซาเดคานี่ชุกุเมกาทุกวันนี้ก็มีข่าวว่าจะขายอยู่ กลายเป็นตลาดชุดนั้นเนี่ยมีแค่มาร์คคูคูเรย่านะครับที่รอดแล้วก็ได้เป็นตัวจริงตอนนี้ครับจากสไตล์การเสริมทัพนะครับโบลี่ดูชอบนักเตะพร้อมใช้งานทันที ยินดีเปย์ค่าเหนื่อยไม่อั้นเลยกล้าจ่ายสเตอร์ลิง 300,000 525,000 แถมตอนนั้นเนี่ยมีการ confirm ด้วยครับว่าเขาอยากได้คริสเตียโน Ronaldo มาเสริมทัพคุยกับเอเย่นแล้วด้วยแต่สุดท้ายคนอื่นเห็นต่างเลยไม่ได้ดีลซื้อตัวมาจากทัพปีศาจแดงนั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครับรายงานจากนักข่าวเบนเจคอบส์บอกว่าเบดัตเอ็กบาลี่ไม่พอใจตลาดรอบนั้นอย่างแรงครับไม่พอใจการทำงานของโบลี่ที่เอาเงินไปละลายซะเยอะเขาเลยอยากเข้ามามีส่วนร่วมกับสโมสรมากขึ้นครับไม่ใช่แค่คนจ่ายเงินอย่างเดียวเพราะตัวเองก็มองว่าถือหุ้นใหญ่ที่สุดเช่นกันเริ่มมีการแต่งตั้งผู้ในการกีฬามาทำงานโดยเฉพาะครับไปลงเอยกับพอลวินสแตนลีย์และก็ลอเรนซ์สจวตส่วนโบลี่ก็เลิกเป็นผอ.กีฬาชั่วคราวและผันตัวไปเป็นประธานสโมสรเองแนวทางของเอ็กบาลี่ครับจะไม่ใช่สายคลั่งสตาร์แบบโบลี่เขาชอบการลงทุนกับนักเตะอายุน้อยแววดีพรสวรรค์เยอะลงทุนตอนยังไม่แพงเวอร์แล้วเชื่อว่าเวลาผ่านไปจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เขามอบไอเดียนี้ครับให้กับ2ผอ.กีฬาจนนำมาสู่ไอเดียในการเซ็นแข้งอายุน้อยมากหลายคนมารวมกันนะครับซึ่งถามว่ามีดีลที่แฟนเชลซีตื่นเต้นกับอายุน้อยไหมก็มีบ้างครับเช่นเอนโซ เฟร์นันเดส มอยเซส ไกเซโด เปโดรเนโตหรือชูอัลเฟลิกซ์แต่ก็มีดีลที่คนบ่นเยอะเช่นกันครับเพราะนั่นคือส่วนน้อยส่วนใหญ่จะหนักไปทางการลงทุนกับนักเตะที่ยังไม่พร้อมใช้งานอย่างซัมเมอร์นี้เชลซีไปเซ็นโกไมค์เพนเดอร์แล้วก็ปล่อยยืมตัวเซ็นคาเลบไวลี่แบ็กซ้ายแล้วก็ปล่อยยืมตัวเซ็นแบบนี้เยอะมากหรือบางทีเนี่ยเซ็นมาพอเห็นท่าทีว่าไม่น่าจะ work ก็รีบขายทันทีครับเมื่อเวลาผ่านไป 5 ตลาดครับความสัมพันธ์ระหว่างโบลี่กับเอ็กบาลี่เริ่มตึงเครียดมากขึ้นแนวทางไม่ตรงกันครับนักข่าวเบนเจคอบส์บอกว่าโบลี่เนี่ยเขาสุดโต่งด้านสตาร์ส่วนเอ็กบาลี่ก็สุดโต่งด้านเยาวชนไหนจะมีเรื่องสนามใหม่อีกครับจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยครับว่าเชลซีเนี่ยจะทุบที่เดิมแล้วสร้างใหม่หรือจะย้ายไปสร้างที่อื่นตอนแรกเนี่ยโบลี่เขาเอาสถาปนิกของตัวเองมาออกแบบครับก็คือยาเนตมารีสมิธแต่ในภายหลังฝั่งเอ็กบาลี่ก็เอาคนของเขาเองมาเช่นกันนั่นก็คือโปปูลัสซึ่งอยู่เบื้องหลังสนามสเปอร์ด้วยกลายเป็นตีกันหลายเรื่องครับและในที่สุดมันก็มีข่าวหลุดมาจากสำนักข่าวดังบลูมเบิร์กครับบอกว่ามีการบาดหมางกันเกิดขึ้นจริงและอาจเปลี่ยนสถานะเจ้าของสโมสรเชลซีได้คราวนี้ครับนักข่าวแมตต์ลอที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับจากสื่อเทเลกราฟเขาใช้คำว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เข้าข่ายแตกหักและถ้าไม่รีบแก้โดยเร็วที่สุดมันจะกลายเป็น civil war หรือสงครามกลางเมืองสโมสรทันทีซึ่งแน่นอนครับถ้าข้างบนตีกันนักเตะหรือโค้ชเจอปัญหาเรื่องสมาธินอกสนามแน่อาจจะรบกวนผลงานในสนามได้เลยโดยรายงานของแมตต์ลอครับบอกว่าแม้ตอนนี้ครับโบลี่เขาจะถือหุ้นแค่ 13% แต่เขาสามารถระดมทุนภายนอกมาได้อีก 2,500 ล้านปอนด์นะครับเพื่อซื้อหุ้น 61.5% จากเอ็กบาลี่ฝั่งของเอ็กบาลี่เองก็ไม่ยอมเหมือนกันครับเขาเชื่อว่าสามารถซื้อหุ้นส่วนของโบลี่ได้หรือแม้แต่หุ้นของวอเตอร์กับฮันยอกวิสด้วยเช่นกันเพราะเงินทุนของพวกเขามหาศาลไม่ต้องไปเอาเงินจากคนภายนอกมาด้วยครับเรียกว่าต่างฝ่ายต่างพร้อมซื้อกันและกันแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาก็คือโบลี่ก็ไม่อยากขายหุ้นของตัวเองเอ็กบาลี่ก็ไม่อยากขายหุ้นของตัวเองเช่นกันมันเลยยากมากครับที่จะจบเรื่องนี้ง่ายๆซึ่งตอนนี้กระแสต่างประเทศนะครับย้ำว่าต่างประเทศเขาดูจะชอบไปทางท็อตโบลี่มากกว่าเพราะว่าเน้นนักเตะพร้อมใช้งานมากกว่าแต่ผมจะบอกแบบนี้ครับอย่าเพิ่งรีบเลือกชอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปต้องใจเย็นๆต้องกรองทุกข้อมูลข่าวสารเพราะบางทีเนี่ยข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ครับอาจจะเป็นการ brief จากเจ้าของฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับหากเวลาผ่านไป ทั้งสองฝ่ายหาทางเคลียร์กันได้มันก็คงดีแต่ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าถ้าเกิดใครเป็นฝ่ายชนะทิศทางมันจะออกมาเป็นยังไงหากผู้ชนะเป็นท็อดโบลี่เราจะได้เห็นเชลซีมีเจ้าของหน้าใหม่เพิ่มครับเพราะโบลี่เขาไม่ได้มีทุนส่วนตัวเยอะขนาดจะซื้อเองได้ทั้งหมดและแนวทางของสโมสรเนี่ยก็คงลดตัวดาวรุ่งอายุน้อยไปเน้นนักเตะมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเน้นแข้งซูเปอร์สตาร์มากขึ้นแต่หากผู้ชนะเป็นเบดัตเอ็กบาลี่ขึ้นมาเราจะได้เห็นโบลี่ต้องจากไปหรืออาจจะเป็นมาร์ควอเตอร์ด้วยเพราะคู่นี้สนิทกันซึ่งจำนวนของเจ้าของเชลซีเนี่ยจะมีแต่ลดไม่มีเพิ่มขึ้นไม่มีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเอ็กบาลี่เขางัดทุนส่วนตัวซื้อหุ้นของตัวเองได้ส่วนแนวทางของทีมนะครับก็จะเป็นเหมือนปัจจุบันเน้นแข้งอายุน้อยแววดีแล้วก็รอให้เติบโตในอนาคตนั่นเองท้ายที่สุดครับความเห็นส่วนตัวของผมนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีฝั่งไหนดีสุดหรือแย่สุดนะครับในมุมไม่บ้าซูเปอร์สตาร์ของเอ็กบาลี่มันก็ดีตรงที่ว่าคุมเพดานค่าเหนื่อยได้ไม่งั้นการไม่ได้ไป UCL 2 ปีติดเนี่ยเชลซีคงบัญชีติดลบโดนตัดแต้มจากกฎ PSR ไปแล้วเพราะถ้าค่าเหนื่อยเยอะแต่รายได้น้อยมันก็ขาดทุนกระจุยส่วนในมุมของโบลี่มันก็ดีตรงที่กล้าลงทุนกับตัวแพงเพื่อลดความเสี่ยงและบางทีคนที่เก่งพร้อมใช้ก็อาจพาทีมกลับไปเล่น UCL ได้โดยไม่ต้องลดเพดานค่าเหนื่อยทีมขนาดนั้นนั่นเองทั้งนี้ครับถามว่ามีมุมที่ทั้งคู่ผ่อนปรนได้บ้างไหมก็มีเหมือนกันถึงโบลี่จะชอบซูเปอร์สตาร์แต่ไอเดียค่าเหนื่อยเงินต้นน้อย add-on เยอะเหมือนที่ทำกับโคพาเมอร์เนี่ยจริงๆเป็นไอเดียของโบลี่ที่สื่อรายงานตั้งแต่ตอนมาเทคโอเวอร์ปีแรกนะครับออกข่าวคนแรกเลยหรือจะเป็นเอ็กบาลี่ที่มองว่าบ้าเด็กเกินไปแต่บทจะลงทุนก็พร้อมลงทุนได้เต็มที่ไม่งั้นเราก็คงไม่ได้เห็นเอนโซกับไกเซโดที่ค่าตัวเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกจริงๆมันก็มีมุมที่ปรับยืดหยุ่นกันได้นะครับแต่สถานะตอนนี้คือต่างคนต่างมีทิฐิเป็นของตัวเองมันเลยต่อกันยากนั่นเองครับหากมันจบลงด้วยการต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้สิ่งที่ผมอยากบอกกับผู้ชนะก็คืออย่าสุดโต่งเกินไปอะไรที่มันทำให้ balance ได้กึ่งกลางได้ก็ควรทำไม่มีทีมฟุตบอลทีมไหนจะดันเด็ก 100% และประสบความสำเร็จมีแชมป์ได้และไม่มีทางที่ทีมจะมีซูเปอร์สตาร์ล้นทีม 11 คนได้เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องสปิริตกับความสามัคคีหากใครชนะช่วยทำให้มัน balance นะครับถ้าไม่คิดเห็นใจแฟนบอลที่เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกกับการเชียร์กับการบ่นผู้บริหารก็ช่วยเห็นใจเงินของตัวเองบ้างลงทุนเป็นพันล้านแต่ยังไม่ได้สักแชมป์มันไม่ต่างจากการตำพริกละลายแม่น้ำเลยครับนี่คือดราม่าทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในแคมป์ของเชลซีนะครับถ้าชอบช่วงบก.วประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ